สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรและลูกศิษย์ผู้ใฝ่ธรรมทั้งผู้ติดตามใหม่และเก่านะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมกลับมาอยู่ถึงเทพสถิตแล้ว กลับมาอุ่นไอรักแล้ว เดี๋ยวก็จะมีการบรรยายธรรมวันนี้มี ลูกศิษย์มาหาสองท่าน นะครับผู้หญิงและก็ผู้ชายมา อีกคนนึง ไม่รู้ว่ามายังไง เออผู้หญิงแต่คุณดอนมาจาก อานครนะฮะเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ก็เดี๋ยว ก็คงจะ เปิดดวงปัญญา ช่วงสายๆนะฮะ เดี๋ยวผมทำขอทำคลิปหน่อยหนึ่งนะฮะ วันนี้มีคลิปที่จะ มา มาบรรยายนะฮะ ก็ ไม่ได้ทำสองวันนะฮะใครที่ติดตามฟังผมอยู่ฟังไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าใครยังพื้นฐานยังฟังช่วงปลายๆของผมอะช่วงที่ผมทำใหม่ๆอะทำคลิป ช่วงเนี้ยไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟัง คลิปเก่าๆนะฮะ ธรรมะ ผมจะอธิบายไว้เยอะเพราะว่าผมอธิบายไว้เยอะไม่ได้ช่วง ช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมจะไม่ค่อยสอนเท่าไหร่ผมจะเน้นที่การ พลิกเลยเพราะว่ามันมีคนที่ เอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเป็นของตัวเองเอาไปบรรยายทำไม่เคย ให้ความ ศรัทธาให้เครดิตกับอาจารย์ กับผมนะฮะ คือเอาคำพูดของผม ไปเป็นเครื่องมือของตัวเอง เพื่ออะไรเพื่อลาภสักการะเพราะแนวของผมมันเป็นแนวปัญญาเอาไปพูดได้ไงฮะ แต่วิธีของคนพวกนี้ไม่ใช่เขาไม่รู้จักวิธีที่จะชี้ให้คนออกจาก วัฏฏะนะฮะ ชี้ให้คนเกิดปัญญาแล้วหลุดออกจากอาสวะนะฮะ อ่าเดี๋ยววันนี้ ผม มีหัวข้อธรรมนะฮะก่อนที่ผมจะเล่าธรรมะไปเรื่อยๆมีหัวข้อธรรม อ่า หัวข้อแรก เล่าไปจบแล้วผมก็จะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆ หัวข้อแรกนะฮะคำสอนพุทธะแค่เกิดปัญญารู้ว่าหลง มโน จบทุกกระบวนการนะฮะ ธรรมะสอนกันเท่าไหร่ก็ไม่จบผู้สอนก็มโนผู้ฟังก็มโนมันคิดปรุงแต่งเอาอะ ผู้สอนก็ยังปฏิบัติผู้ฟังก็ต้องปฏิบัติตามนะฮะมันเป็นอย่างเงี้ยบนโลกใบนี้ ตรงนี้เป็นจุดพีคที่สุด น้อยคนที่จะเข้าใจในสิ่งที่ อาจารย์วิทย์ หรือพุทธเจ้าเคยอธิบายไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีและอาจารย์วิทย์กำลังมาทำคลิปลง YouTube แล้วก็สอนลูกศิษย์สายตรงนะฮะ อืมเพราะอะไรเพราะแก่นคำสอนมันหายไปมันถูกบิดเบือน อาจารย์ใหญ่ก็ยังหลงสภาวธรรมอยู่ก็เลยสอนให้คุณไปกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมด อาจารย์ใหญ่ก็ยังหลงสภาวธรรมอยู่เรื่องราวทั้งหมดความโง่ความหลงความมืดบอด อยู่ตรงที่จิตมโนวิญญาณ เลยพากันหลงฝึกสติฝึกรู้ตัวรู้ลมหรือรู้ภาวนาบทไหนก็ตามฝึกรู้ให้ตายก็ไม่จบมีแต่มโนรักษามโน ต้องมีปัญญา แบบพุทธะนะฮะของมันไม่เที่ยง คุณจะรักษาอะไรคุณคิดปรุงแต่งกันเอาเองทั้งนั้นแล้วก็อยากสอนธรรมะ อืมมันเป็นอย่างเงี้ยบนโลกใบเนี้ยนะฮะ มันเป็นของมันอย่างเงี้ย <coughs> ธรรมะมันไม่มีอะไรมากมายนะฮะ เราถูกสอนนี่ให้หลงทางผิดทางไปผิดทางนะฮะ ผมจะบอก พุทธเจ้าสอนให้มองย้อนกลับมาหาตัวเอง นะฮะด้วยมรรคมีองค์แปดไม่ใช่การกระทำออกสอนให้มโนมันเก่ง พวกนี้นี่เก่งไม่รู้จบนะฮะ อืม เพราะอะไร เพราะเจ้ามโนไงฮะมันรู้ทุกอย่างแต่มันไม่รู้ตัวมันเอง เมื่อเราไปปฏิบัติไปฝึกไปกระทำอะไรทั้งหมดนะฮะมันจะสอนให้เจ้ามโนเนี่ย เก่งแล้วไอ้ตัวมโนนี่มันคือเรานะฮะเพราะมโนนี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอน เราเป็นเด็กนะฮะถูกสอนให้จดให้จำมโนมันเกิดเลยนะฮะจิตมโนวิญญาณมันผูกทุกอย่างนะครับ อืม ทดทดสอบไอ้ตัวนี้ด้วย ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เครื่องอัดวิดีโอเนี่ย ไอ้ขาตั้งกล้องเนี่ยคุณประมลซื้อถวายให้ว่าอาจารย์ ไอ้กล้องตัวเนี้ยอาจารย์หมุนไปทางไหนเนี่ยมันจะหมุนตามเออจริงเนาะ อืมมันดี อืม หัวข้อต่อไปถ้าไม่หลงตามความคิดความจำมันก็หมดรู้ ใครจะมีปัญญาสักคนตรงเนี้ยมันน้อยคนนักที่จะมีปัญญาเข้าใจจุดเนี้ย นะฮะผมบอกเลยยาก นะฮะเพราะอะไรเพราะมันเอาตัวตนไปทำไปฝึกไปคอยรักษามันไม่มีอะไรให้รักษานะเราหลงคิดหลงปรุงไปแต่งไปเองคิดว่าตัวเองไม่มีสติ ถ้ามีคนด่ามันรู้เร็วคิดว่าตัวเองไม่รู้ตัวนะฮะ อืมถ้าไม่รู้ตัวมันคือคนตาย ผมพูดมาไม่รู้กี่ร้อยครั้งแล้ว อืม เพราะรู้นั่นแหละ คือมโนวิญญาณมันก็เลยพากันไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างหลงปฏิบัติหลงฝึกหลงละพุทธเจ้าทำมา สองพัน กว่าปีแล้วฮะสมัยก่อนนะพระองค์ไม่เข้าใจไม่เกิดปัญญาปัญญามันอยู่แค่เอื้อมอยู่ทุกขณะจิตนะฮะ อืมสติคุณตามทันไหมล่ะ ปัญญาคุณเกิดไหมล่ะแค่นั้นเองคุณสงบพอไหม ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันฟุ้งซ่านนะฮะมันปรุงแต่งทุกเรื่องราว เออมันครอบงำไม่หมดแหละตั้งแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละคือวงจรของจิต นะฮะ คุณคิดอะไรวันๆน่ะคุณยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ยคุณคิดว่ามันคืออะไรผมยกขึ้นมาแค่นี้เนี่ยมันรู้ไหม เนี่ยถ้ามันจำอย่างนี้มันจำได้มันไม่มีอะไรแค่คิดปรุงแต่งชั่วคราวแล้วก็ดับไปมันไม่มีอะไรอย่างที่คุณเข้าใจหรอกว่าโอ้จะต้องปฏิบัติจะต้องถึงนั่นถึงนี่ มันไม่มีอะไรถึง ผมยังบอกว่าไปให้สุด สุดแล้วดูสิมันจะฉลาดแค่ไหน นะฮะผมจะบอกคุณต้องไปให้มันสุดๆแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะฉลาดแค่ไหนไอ้มโนเนี่ย นะฮะ ปฏิบัติเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบเพราะอะไรเพราะมันคิดปรุงแต่งเอาตัวตนไปทำไปท่องคำภาวนา ไปท่องทำไมคุณไม่รู้ตัวหรือไงคุณไม่เคยเห็นว่าคุณปรุงแต่งอะไรบ้างอารมณ์มันไม่เที่ยงนะฮะ ความคิดความรู้สึกมันไม่เที่ยงคุณไปปฏิบัติเอาอะไรคุณเอาตัวตนไปเป็น ไปสร้างความไม่เที่ยงขึ้นมา แล้วก็ให้ตัวเองเบื่อหน่ายมันไม่ใช่อย่างนั้นฮะคุณคิดไปเองทั้งนั้น ถ้าคุณไม่คิดจะมีอะไรไหมล่ะ มันก็ไม่มี เดิมทีมันไม่มีอะไร แต่เพราะคิดจึงมี ไอ คำสอนของโอโอโชเหรอ เพราะคิดจึงมี เออ พอไม่คิดก็ไม่มีแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องเข้าใจ มันต้องเป็นอิสระหลุดพ้นออกมาเห็นแจ้งเกิดปัญญาไม่ใช่ไปอยู่ว่างๆสงบนิ่งๆอยู่นั่นน่ะมันไม่จบหรอก มันไม่เกิดปัญญานะฮะมันว่างได้ไม่ตลอดหรอกเพราะเราต้องใช้ความคิด ความจำ อืมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราต้องใช้มันนะฮะเพราะมันเป็นขันธ์เราปฏิเสธไม่ได้แล้วเราไปทำให้มันทรมานกับมันไม่ได้นะ ไอ้ตัวที่คุมขันอยู่เนี่ยที่มันยึดเอาขันมันก็คือตัวมโนนะฮะจิตมโนฮะ อืมมันมีเราอยู่ในนั้นน่ะแท้จริงมันไม่มีเราพระเจ้าบอกว่ามันไม่มีเราให้มันเป็นเช่นนั้นเอง เออ มันเริ่มต้นจากการปรุงแต่งขึ้นมาปั๊บคิดไปแล้วว่า ต้องไปทำอย่างนั้นต้องไปทำอย่างนี้ต้อง ต้องปฏิบัติอย่างนี้ต้องฝึกอย่างนั้นเนี่ยนี่คือการบวนการปรุงแต่งนะฮะแต่คุณไม่เข้าใจคนบนโลกนี้มันไม่เข้าใจมันเชื่อเป็นจริงเป็นจัง พอปรุงแต่งมันก็เป็นภาษาใช่ไหมฮะ ภาษาก็เกิดที่หลังเราอีก เราเกิดมาไม่มีภาษานะไม่มีสมมุติ เพราะเรายังไม่ถูกบันทึกอะไรแต่มันมีอาสวะขึ้นมา มันจึงต้องมาเรียนรู้สมมุติมาเรียนรู้ภาษา เพื่ออะไร เพื่อการดำเนินชีวิตแล้วก็แบกสิ่งเหล่านี้ไว้แบกภาษาและสมมุติไว้ครอบงำตัวเองหลงวังวนอยู่ในการวัฏฏะของการปรุงแต่ง มันพอปรุงแต่งไปมากๆพอมันแบกทุกข์มากๆมันก็เบื่อมันก็พยายามที่จะหนีจากความคิดความจำ อืมทั้งๆที่มันยังไม่ตายมันจะหนีได้ยังไงมันห้ามได้เหรอ มันห้ามคุณห้ามความคิดได้เหรอ คุณห้ามความรู้สึกได้เหรออย่างเก่งคุณก็ไปรักษาความสงบนิ่งๆไปอยู่กับลมบ้างอยู่กับพุทโธบ้างอยู่กับยุบหนอพองหนออยู่กับการเคลื่อนไหวได้ชั่วคราว สุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม เมื่อคุณไม่มีปัญญาแล้วมันจะไปเข้าใจธรรมะของพุทธเจ้าได้ไงฮะ มันจะทำลายอาสวะได้ยังไง อืม ในเมื่อพวกคุณไม่เข้าใจจุดเนี้ยคุณเดินผิดทางตั้งแต่ตอนแรกแล้ว คุณไม่เห็นตัวเองล่ะ นะฮะอารมณ์มันไม่เที่ยง ความคิดมันไม่เที่ยงความจำมันไม่เที่ยงความรู้สึกมันไม่เที่ยง ในเมื่อมันไม่เที่ยงพวกคุณไปทำอะไรอยู่ นะฮะ คุณไปฝึกอะไรคุณไปฝึกให้มันเที่ยงหรือไงคุณไปรักษาอะไรไว้ อืมมีแต่สอนให้มันเก่งนะฮะ ผมต้องบอกว่ารู้ขี้เป็ดขี้ไก่ก็อยากสอนธรรมะไงฮะ ยังไม่ตรัสรู้จะไปสอนธรรมะได้ยังไงฮะ สอนก็พาคนหลงพาคนไปทำหมดเลยแล้วคนทั้งหลายที่มาหาผมนี่เป็นคนโรคป่วยทางจิตหมดเลยนะฮะ ต้องมาเยียวยาผมเป็นหมอรักษาโรคจิตโรคบ้าความคิดนะฮะโรคบ้าความจำนั่นแหละโรคโรคบ้าความรู้สึกอ่ะ คุณคอยรักษาความรู้สึกไว้ให้มันนิ่งมันสงบมันว่าง นะฮะ คุณไม่เข้าใจธรรมชาติ ของความไม่เที่ยงของขันธ์ ตัวความรู้สึกนั้นมันก็ไม่เที่ยง ไอตัววิญญาณนั่นน่ะ แต่คุณรักษาวิญญาณไว้ซึ่งมันมีมโนจิตมโนอยู่ในนั้นอยู่มันยึดครองตัวนั้นอยู่เมื่อคุณรักษาวิญญาณก็บังไว้หมดแหละ ทีนี้คุณจะทำให้มันเที่ยง มีนิพพาน มันไม่มีนิพพานมันเป็นแค่ภาษา สมมุติกันขึ้นมาแต่งกันขึ้นมา นิพพานจริงๆคือการสงบเย็นหยุดการแสวงหา มันไม่สามารถที่จะปรุงแต่งอะไรได้เลยคำว่านิพพานนั่นน่ะ นะครับ อืม ผมจึงบอกว่าผมสอนทำสองฝั่งนะฮะปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่ง อ่าสมมุติและก็วิมุตติปรมัตถสัจจะและสมมุติสัจจะเราต้องมีปัญญาเห็นจุดนั้นเกิดความเข้าใจ รู้แจ้งเห็นจริงมันถึงจะทำลายอาสวะ ทำลายเจ้าตัวมโนนี่เพราะตัวมโนนี่มันจะยึดเกาะมันจะพาจับเอาตัววิญญาณนี่มันไม่ปล่อยวิญญาณง่ายๆหรอกมันต้องมีปัญญาแบบพุทธเจ้าเท่านั้นน่ะมาปลดล็อก นะฮะมันจะยึดเอาวิญญาณไปรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันไม่รู้ตัวมันเองมันจะรักษาตัวมันไว้เพื่ออะไรเพื่อไปเกิดต่อไงฮะ เออทีนี้มันเลยติดดี คนพวกนี้ยึดดี ต้องเป็นพระต้องเป็นต้องถือศีลต้องสงบสำรวมนะมันปรุงแต่งไปหมดน่ะ ผมบอกว่ามันไม่มีอะไรดีหรือไม่ดี นะฮะ ไอ้นั่นเราไปแปลเป็นภาษาออกมาเฉยๆ เออแล้วก็จำกันไว้เป็นสัญญาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นดีชั่วอยู่ที่ตัวทำผมก็พูดหลายรอบแล้วพุทธเจ้าก็พูดแบบเนี้ยคุณเห็นไหมเนี่ย เนี่ย คุณแค่เห็นเฉยๆแต่พอคุณปรุงมันจะมี มันจะมีชื่อภาษาขึ้นมาทันทีเลย นึกออกไหมฮะมันจำอยู่ในสัญญาของคุณ เออคุณไม่เคยรู้จักมันตรงเนี้ย พอมันจำได้มันก็ปรุงได้ไงอันไหนที่มันจำไม่ได้มันปรุงไม่ได้มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย มโนมันไม่รู้จักไง การที่จะทำลายมโนมันต้องมองมองย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองไปกระทำมันก็มโนเก่งหมดเลย มันถึงตั้งสำนักสอนกันเคลื่อนไหวกายดูลมดูอะไรอ่ะคือเอาเอาตัววิญญาณอ่ะตัวมโนวิญญาณไปรักษาไปอยู่กับที่สงบสงบ นะฮะแค่นั้นเองคุณไม่ได้ปลดปล่อยมันไม่ได้ปลดปล่อยจิตมโนวิญญาณให้เป็นอิสระ แล้วไม่มีวันที่จะปลดปล่อยมันได้นะฮะนอกจากมรรคมีองค์แปด แล้วก็อาสวัคยญาณนะฮะ เราต้องเห็นตัวเองนะฮะ การที่จะเห็นตัวเองมันไม่มีใครสอนนะฮะมันสอนผิดๆหมดเลยให้มองเห็นตัวเองก็จริงแต่มันสอนแบบผิดๆฮะมันเห็นตัวเองแต่มันมีตัวรักษาอาจารย์วิทย์บอกไม่ต้องรักษาอะไร แค่คุณเข้าใจมันจะปล่อยมันจะคลายมันจะปล่อยวางของมันเองแต่คุณไม่เข้าใจมันจะปล่อยวางได้ยังไงล่ะ คุณก็ต้องรักษามันไว้ไงที่จริงมันไม่มีอะไรเที่ยงเลย ขันธ์ห้าก็ไม่เที่ยงสติปัญญาก็ไม่เที่ยงผมไม่ได้ยึดถืออะไรไว้เลยนะฮะผมใช้ชีวิตไปแบบชิวๆนะ แต่ผมเข้าใจของผมว่า มันไม่ได้มีอะไรยึดถือได้ฮะคนยังไม่ตายผมเข้าใจกระบวนการพวกนี้ไงมันเกิดจากปัญญาที่แท้จริงนะฮะ มันปล่อยวางของมันเองนะฮะไม่มีใครไปปล่อยไปวางไม่มีใครรักษาไม่มีใครกระทำไม่มีใครปฏิบัติ อืมไม่มีใครพิจารณา นะครับ มันเข้าใจก็จบของมันไม่เที่ยงทุกอย่างมันไม่เที่ยง นะครับ เดิมทีไม่มีอะไรคิดคิดแล้วมันก็มี พอคิดแล้วมันก็รู้ไงตอนแรกมันไม่รู้อะไรหรอก มันรู้อย่างเงี้ยแต่มันพยายามรักษารู้อย่างเงี้ย ไว้ตลอดมันรู้มันรู้อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยรู้อย่างเงี้ยแล้วก็วางอย่างเงี้ยเออแล้วก็ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ทำอย่างเงี้ยแต่มันคอยรักษาไง คอยรักษาให้รู้อยู่เงี้ยตลอดผมจะบอกว่าต่อไปผมจะสอนสำนักของอาจารย์วิทย์สำนักใหม่นะ การเคลื่อนไหวการฝึกสติของอาจารย์วิทย์นะโยนอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยผมจะให้ผมจะสอนให้คุณโยนอย่างเงี้ยทั้งวันแล้วคุณจะมีสติเพราะคุณคิดไม่ได้ไง เออคุณจะอยู่อย่างเงี้ย หรือไม่งั้นก็ทำอย่างเงี้ยอยู่ทั้งวันเนี่ย เนี่ยมันคิดไม่ได้หรอกให้มันจดจ่ออย่างเงี้ยนี่แหละรูปแบบใหม่ของอาจารย์วิทย์เอาไหมล่ะพวกคุณเอาแบบแบบนี้ไหม นี่แหละ เออ แบบเนี้ย ผมต้องบอกว่านี่มันพาหาวิธีให้เราทำนู่นทำนี้ นะครับ ไม่งั้นคุณก็ทำอย่างเงี้ยอย่าให้มันล่วงเนี่ยให้คุณมีสติอยู่กับมันเนี่ยถ้าคุณไม่มีสติอยู่กับมันนะคุณเผลอคิดไปเมื่อไหร่เนี่ยมันจะลืมมันจะล่วงนะเพราะฉะนั้นผมจะฝึกให้คุณทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ตลอดทั้งวันเนี่ยแล้วคุณจะมีสตินี่คือการฝึกสติไงฝึกรู้ตัวไงเอาไหมสำนักเนี้ย อืม ผมต้องบอกว่าผมสอนเรื่องปัญญา คุณมัวแต่รักษาสติ เออ ก็สติมันไม่เที่ยงไปรักษามัน มัวแต่ฝึกสติอยู่นั่นน่ะมันก็เลยไม่จบมันขาดปัญญาเลยฮะ ขาดผู้มีปัญญามาสอนผมจะบอกนะ พอขาดผู้มีปัญญามาสอนกับงานงอกงานเข้าเลย มันก็หลงกันอยู่นั่นเนี่ย ที่จริงมันไม่ได้มีอะไรเลยธรรมะพุทธเจ้านะ อืม ผมถึงบอกว่าอีกหัวข้อหนึ่งตัวที่ไปพยายามรู้พยายามปฏิบัติพยายามฝึกสมาธิ ฝึกสติฝึกรู้ตัวปล่อยวางพยายามละความคิดดับความคิดความรู้สึกดับอารมณ์และ <coughs> ละอารมณ์นั่นแหละตัวกิเลสอัตตาความหลงผิดต้องเห็นแจ้งในตัวนี้ นี่แหละมันมีตัวเข้าไปทำไงฮะ คอยไปดับไปละอารมณ์คอยไปฝึกสติคอยรักษาสติคอยรักษาสมาธิ อืมคอยรักษาความรู้ตัว อืมซึ่งมันไม่เป็นธรรมชาตินะฮะตรงนั้นน่ะ เรากำลังเอาความเห็นเอาความหลงผิดไปกระทำแท้จริงไม่ต้องทำอะไรฟังผมไม่เข้าใจนะฮะ มันไม่มีอะไรให้คุณทำ อืม เนี่ย คุณรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเนี่ยผมรู้ตัวว่าผมหยิบมาเนี่ยผมไม่ต้องคิดอะไรเลยผมไม่ต้องฝึกรู้ตัวด้วย เนี่ยฮะ เออเดี๋ยวผมกำลังนึกเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมรู้ว่าผมกำลังนึก ผมไม่เห็นต้องฝึกเนี่ย ก็ผมรู้ตัวว่าผมจะคิดจะนึกอะไรเนี่ยคนยังไม่ตายเนี่ย เออแต่ผมไม่ได้ใช้ผมก็ไม่คิดอะไรในตอนเนี้ยผมพูดไปเลย ใจผมมันไม่มีอะไร อืม พอผมไม่คิดผมก็เป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลาไงแล้วผมก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะผมก็มีสติอยู่ตลอดเวลาแล้วผมก็มีแต่ปัญญาอยู่ตลอดเวลา จะใช้มันไม่ใช้แต่ผมไม่ได้รักษาสักอย่างนะที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นสมบูรณ์โดยตัวมันเอง นี่ฮะ คุณแค่คิดไปเองแล้วคุณไม่รู้คุณไม่เข้าใจว่าความคิดมันห้ามไม่ได้มันปรุงของมันเอง เออคุณไม่มีปัญญาเข้าใจเพราะไม่มีคนสอนให้คุณมีปัญญาเข้าใจคุณมัวแต่รักษา เพื่อจะไม่ให้มันคิด ถูกไหมล่ะ อืม แล้วจะไปเอาตัวนิ่งๆ จิตประภัสสรจิตว่างแล้วเขาคิดว่าใช่นั่นแหละคือนี่ความสงบที่แท้จริงคือนิพพาน ปะโถแล้วจะไม่ใช้ขันธ์หรือไงวะ เวลาหิวข้าวมันจะไม่ใช้ความคิดหรือไงไอ้คนโง่ เออ ปฏิเสธความคิดความจำความรู้สึก พยายามจะไปอยู่กับความสงบ อืม มันเป็นไปไม่ได้นะฮะมนุษย์ ทุกคนมันต้องใช้ชีวิตต่อไปนะฮะ เพราะฉะนั้น คำสอนพุทธเจ้า พุทธะจริงๆแล้วคือคือคนปกติธรรมดานี่แหละฮะไม่ได้วิเศษวิโส วิเศษแค่ทางใจคือเป็นผู้สูงส่งที่ทำให้ หมดหลงไงฮะนี่คือสิ่งที่สูงส่งประเสริฐสุดที่พระเจ้า ทรง ยกย่องและสรรเสริญ มนุษย์ผู้ใดก็ตามที่ทำให้ตัวเองอ่ะพ้นจากการ ยึดมั่นถือมั่นน่ะ ทำลายทิฏฐิมานะความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองได้เนี่ยหมดหลงได้นั่นแหละคือผู้ประเสริฐสุดควรกราบไหว้เคารพบูชาว่ามนุษย์ผู้นั้นเนี่ย สามารถทำตัวเองให้พ้นจาก โลกธรรมแปดได้อะแล้วมาสอนคนได้ด้วยมาคนออกจากตรงนี้ได้นั่นคือผู้ที่ประเสริฐสุดประเสริฐไม่พอมาช่วยสัตว์โลกมาลื้อ มาสอนดวงปัญญาให้สัตว์โลกนี้หลุดออกจากวังวนตรงนี้ได้ จากเขาวงกตตรงนี้ได้จากวัฏฏะตรงนี้ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สูงสุดนะฮะ แล้วคนอย่างผมเนี่ยมันมี มันผมบอกว่ามันหายากมันไม่มี ที่มีมีเนี่ยก็สอนให้ไปกระทำนู่นกระทำนี่ผมไม่สอนผมสวนทุกสำนักไง ทุกคนต้องฟังผมเยอะๆก่อนถึงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมเผยแพร่ ผมบอกมันไม่มีอะไรหรอกเราแค่ไม่เข้าใจตัวเองเราไม่เคยเดินตามมรรคที่พระเจ้าปูทางไว้เราไปเดินตามหลวงปู่หลวงตาน่ะพอเราจะเดินตามพระพุทธเจ้าเราก็ไปหลงพุทธวจนะ หลงคนที่แอบอ้างพุทธวจนะว่าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองแล้วก็สอนให้เราท่องจำ ยึดมั่นถือมั่น อืมเราเลยไม่เข้าใจตัวเอง ปฏิจจสมุปบาทก็เลยอยู่ในสมองไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นการทำงานของปฏิจจสมุปบาทที่แท้จริงขันธ์ห้าก็อยู่แต่ในสมองไม่เคยเห็นการทำงานของขันธ์ห้าไม่เคยเกิดปัญญาให้กับตัวเอง ไม่เคยมีใครมาชี้แบบนี้ผมบอกว่าคุณคิดอะไรอยู่ตอนเนี้ย ในขณะที่คุณคิดแล้วมันจบลง ทุกขณะ นะฮะ คุณตามไม่ทันคุณไม่เกิดปัญญาเฉยคุณสงบอยู่แล้ว ทุกคนเป็นพระพุทธเจ้าในตัวเองอยู่แล้วสามารถจบที่ตัวเองหมดเลยไม่ต้องไปสร้างบารมีปฏิบัตินู่นปฏิบัตินี่มันไม่จบมันต้องถอยกลับเข้ามาหาตัวเองเห็นโดยที่ไม่ต้องทำไม่ต้องรักษา แต่การจะเห็นแบบนี้มันต้องอาศัยอาจารย์วิทย์เหมือนคนสมัยก่อนอาศัยพุทธเจ้านั่นแหละฮะอาศัยผู้รู้เพราะเรายังไม่เรายังไม่สามารถรู้ได้เราเราจะไปทำเองมันไม่ได้ มันจะหลงทางแล้วเราไปหาครูบาอาจารย์ที่อื่นเขาก็พาเราไปปฏิบัติเราไปทำนู่นทำนี่ก็ออกนอกทางไปอีก เออเพราะฉะนั้นคนถึงต้องฟังผมก่อน ถ้าฟังผมไม่แจ้งก็ต้องมาหาอาจารย์วิทย์ ให้อาจารย์วิทย์ อ่ามาสนับสนุนอาจารย์วิทย์มาช่วยอาจารย์วิทย์ส่งเสริมพุทธศาสนา มาร่วมบุญ ทำบุญให้มันถูกทางทำทาน อ่าอย่างผมเนี่ยผมมี ผมเช่ารีสอร์ทเป็นชุด นะฮะ แล้วก็เนี่ยผมมีโรงอาหาร นะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ทานที่เนี่ยแต่ก็สนับสนุนกัน นะฮะ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็นคุณค่าประโยชน์เนี่ยส่งเป็นรายเดือนค่าอาหารตรงนี้ก็จะไม่อดไม่อยากนะฮะ คนที่มี ถ้าคนที่มีปัญญาจริงๆอ่ะไปเสียดายเรื่องแบบเนี้ยเอาเงินไปทำอย่างอื่นไปส่งเสริมวัดตรงโน้นตรงนี้ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์เท่าตรงนี้นะฮะผมจะบอก แต่ผมไม่ได้ว่าแล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าไปโจมตีทางนู้น คุณอยากจะทำก็ทำไปแต่ผมกำลังชี้เส้นทางที่มันถูก นะฮะ ถ้าใครไม่เห็นประโยชน์ ก็ช่างเขา นะครับ เออมีพระรูปหนึ่งโทรมา เมื่อสามวันที่แล้วบอกให้ผมเลิกสอนธรรมะทำให้คนสับสนผมว่าท่านน่ะสับสนมากกว่านะฮะ ท่านจะมาขอร้องให้ผมเลิกสอนได้ยังไง เออผมรับหน้าที่ตรงนี้ผมทำให้คนช่วยคนมาเยอะแยะมากมายแล้วท่านทำประโยชน์อะไรท่านต้องกลับไปมองตัวเองก่อนนะทำตัวเองให้แจ้งหรือยังแล้วช่วยคนอื่นได้ไหม นะครับโทรมา หาผมเนี่ยสั่งระงับให้ผมเลิกสอนธรรมะได้ไหม คนเขาสับสนผมเอานางทางที่ถูกมา สอนคนให้เดินถูกทางจะสับสนอะไรล่ะคนที่มืดบอดก็ยังมืดบอดต่อไปนะครับ คือเราไม่สามารถที่จะ เอาให้คนมีปัญญาได้หมดทุกคนหรอกส่วนไหนที่ ที่เขาอ่ะพอมีปัญญาเขาก็จะเดินทางตรงไงฮะคนที่ยังไม่มีวาสนาก็ต้องไปหาท่านแค่นั้นเอง ผมเอาเฉพาะคนที่มีปัญญาผมไม่สามารถช่วยคนทั้งโลกได้ผมช่วยได้เฉพาะเขาโคนะฮะขนโคมีมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นจะมาสั่งผมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกผมก็ทำหน้าที่ของผมก็เหมือนทำหน้าที่ของท่านนั่นแหละท่านทำหน้าที่ของท่านให้ดีก็แล้วกัน เอออย่าให้คนดูถูกว่า บวชมาเป็นพระภิกษุแล้วทำไมพาไปทำนู่นทำนี่กฐินประปา เออ สอนธรรมะก็เอาแต่พระไตรปิฎกหรืออะไรต้องขัดเกลาตัวเองให้จบก่อน ถ้าจะสืบทอดพุทธศาสนาจริงๆอ่ะ ถ้าจะเดินเส้นทางอ่ะ แบบพุทธเจ้าจริงๆอ่ะ คือหลักคำสอนพุทธเจ้ามันเป็นอากาลิโกมันไม่ได้แบ่งเป็นฆราวาสหรือเป็นพระนะฮะ ต้องคุณต้องมองผ่านตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ผมสอนเรื่องสัจธรรมเรื่องแก่นนะฮะ เออ ข้างนอกมันเป็นเปลือกนะเพราะฉะนั้นคนที่จะติดตามผมจะฟังผมเนี่ย จะต้องมองทะลุจะต้องคมด้วยปัญญาสติปัญญาก่อนถึงจะมาเส้นทางนี้ได้และคนจำนวนคนแบบนี้มันมีน้อย นะฮะ ผมเป็นที่เก็บตกเนี่ยฮะจากเหลือจากที่อื่นที่เขาไปกันมาหมดแล้วเพราะเขารับผมได้ยากเพราะอะไร เพราะด้วยรูปลักษณ์ของผมคำพูดคำจาผมไม่เพราะผมไม่สำรวม เออเขาก็เลยรับผมได้ยาก ก็มันเป็นแบบเนี้ย จะทำยังไงล่ะ ก็ผมสอนจิตสู่จิตสอนให้เห็น ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของคุณน่ะผมไม่ได้สอนปฏิบัตินี่คือแนวทางชี้ตรงเนี่ยสายตรงไม่มีการสร้างบารมีชี้คุณสติปัญญาของคุณเห็นเลยว่า คุณจะเกิดปัญญาไหมแค่นั้นเองให้คุณเห็นว่าเอ้า นี่เราหลงหมดเลยนี่ หลายๆคนลูกศิษย์ผมเนี่ยที่ทักเข้ามาในไลน์นะฮะเขาบอกเขาหลงหมดเลยพอมาฟังอาจารย์มันเบามันคลายมันถึงรู้เพราะมันเป็นปัญญาไงผมสอนเรื่องปัญญาทำให้เขามองเห็นว่าเขาผิดพลาดมายี่สิบสามสิบปีเนี่ยเขาหลงหมดเลยไม่ได้อะไรเลยพอมาฟังอาจารย์ถึงรู้ว่าอ๋อเราเดินทางผิด นี่ไง แบบผมนี่แหละ นะครับ คนเรียกผมอาจารย์นี่ไม่ได้เรียกมาได้ง่ายๆนะฮะไม่ได้ผมสร้างสตอรี่แต่เขาเรียกมาจาก เขาเรียกมาจากหัวใจนะฮะ การที่จะมาเรียกผมเป็นอาจารย์วิทย์เนี่ย เขาเรียกด้วยความด้วยจากหัวใจด้วยด้วยสติปัญญาที่เขารู้ว่านี่คือของจริง เออเท่านั้นเอง ผมไม่ต้องสร้างภาพลักษณ์ไม่ต้องสร้างสตอรี่ผมบินเดี่ยวนะฮะ ผมทำคลิปมาเนี่ยสู้ด้วยตัวเองมาตลอดนะฮะไม่เคยไปเกาะคนนู้นคนนี้นะฮะ เอาของความจริงมาพูดเท่านั้นเอง คนติดตามผมคนเข้ามาหาผมเนี่ยเพราะบารมีธรรมนะฮะไม่ใช่ทางรูปลักษณ์นะครับถ้าผ่านผ่านผ่านรูปลักษณ์นี่เขาไม่สนใจหรอก เออ คนโง่ไม่สนใจรูปลักษณ์แบบผมหรอกแต่คนฉลาดคนมีปัญญาเขาจะมองผ่านเขาจะรู้ว่าเฮ้ยนี่ของจริงเว้ย เออ นะครับ ผมพูดแค่นี้บารมีไม่ได้สร้างกันมาง่ายๆนะฮะ มันต้องสร้างจากความจริงจากธรรมะที่แท้จริง แล้วมันยั่งยืนนะฮะแก่นคำสอนเนี่ยจนกว่าผมจะตาย มันถึงจะถูกทำลาย นะฮะ อืมถ้ามีลูกศิษย์ลูกหาที่มีความสามารถก็สานต่อไป ผมทำในยุคนี้เท่านั้นเอง โอเคไหมครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้มันไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดเยอะเวลาไม่คอยคุณ ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าอาจารย์วิทย์ของจริง ติดต่อมานะฮะเพื่ออย่าอย่าเสียเวลา ตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้มาสนับสนุนอาจารย์มาส่งเสริม นะฮะ ให้แก่นคำสอนมันกระจายออกไปแล้วมันง่ายมากของผมอะแต่ที่มันยากเพราะว่าความคิดความเชื่อเก่าๆของคุณมันบังไว้ นะฮะแค่นั้นเอง งั้นคลิปนี้อาจารย์วิทย์ก็จะขอจบแค่นี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวสายจะมีการเปิดดวงปัญญา <coughs> แล้วก็ อาจารย์พักผ่อนไปสี่ห้าวันหยุด ไปทำธุระแล้วก็กลับมา รับงานเหมือนเดิม แล้วก็เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ อ่าแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งของคุณบัวก็ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่ติดต่อทางคุณบัวก็ได้นะฮะ อ่าเพราะว่า คุณบัวจะคอยดูดูล็อก ดูช่วงเวลาว่าง ให้ผมจัดคิวให้ผมได้สอนลูกศิษย์ให้มัน balance กันจะได้ไม่ใช้พลังเยอะแล้ว ไม่ไม่ทำลายร่างกายตัวเองมากเกินไป อาจารย์วิทย์แนวทางของอาจารย์วิทย์นะครับสอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยให้สุดจุดให้เป็นเห็นให้ได้ นะฮะแล้วสวนทุกสำนักคือไม่ที่สวนเนี่ยไม่ได้ไปว่าสำนักอื่นนะตอนนี้เลิกว่าแล้วขี้เกียจว่าด่ามาเยอะแล้ว สวนก็คือเขาปฏิบัติผมไม่ปฏิบัติ เขาถือศีลผมไม่ถือศีลอาจารย์วิทย์แนวทางของอาจารย์วิทย์ เขามีพิธีกรรมอาจารย์วิทย์ไม่มีพิธีกรรมไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องฝึกอะไร เขาฝึกสติก็ไม่ฝึกฝึกสมาธิไม่ฝึกฝึกความรู้ตัวไม่ฝึกอันนั้นเป็นของเล่นอาจารย์สอนเรื่องปัญญาสติสมาธิปัญญามันอยู่ด้วยกัน นั้นคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังได้เกิดดวงปัญญา อ่าเข้ามาติดตามก็ขอให้ให้มีปัญญาสักน้อยนึงเห็นว่า อาจารย์วิทย์สอนเรื่องอะไรขอให้ธรรมะที่ผมพูดเนี่ยมันไหลเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในใจคุณแล้วกันนะฮะ งั้นผมขอลาแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ